เมตตาเป็นพื้นเนี่ย แล้วมาสวดคาถาท่านเนี่ยโดยการปลดปล่อยวิญญาณในความเชื่อของศาสตร์หลวงปู่นะคะว่าเราช่วยปลดปล่อยวิญญาณ ให้ไปสู่ภพภูมิของเขาพวกที่ตกภพภูมิเนาะ ท่านจะส่งไปแล้วทีเนี้ยแต่ละคนก็จะเริ่มมาเห็นคลิปแล้วก็จะเริ่มสวดแล้วก็จะเริ่มเห็นสิ่งต่างๆ <laughs> สิ่งต่างๆแล้วก็มาเล่าให้ฟังนี่คือของเรื่องราวของแต่ละท่านที่มาเล่าให้ฟังนะคะก็เลย อยากให้รู้ว่า เหมือนมันเป็นเหตุบังเอิญแต่มันไม่ใช่เหตุบังเอิญนะคะที่ลูกหลานของปู่ได้ไปอยู่ทุกทั่วมุมโลกแล้วก็เริ่มช่วยงานเอาง่ายๆ <laughs> ช่วยงานก็คือ ตั้งจิตอธิษฐานช่วยงานของท่านช่วยเหลือโลกวิญญาณต่างๆและเนี้ย แต่จริงๆแล้วเราอะค่ะได้เราเนี่ยเป็นตัวที่ได้กลับมา เราสิ่งที่เราทำไปทุกวันทุกวันเนี่ย สวดมนต์แผ่เมตตาภาวนานั่งสมาธิอะไรก็แล้วแต่ นั่นคือสิ่งที่เราได้เราทำออกไปด้วยจิตใจที่เผื่อแผ่ออกไปให้แต่ละ ภพภูมิเนี่ย สิ่งนั้นกลับมาหาเราหมดเลย ก็เลย นี่แหละค่ะได้ฟังอ่านหลายๆคอมเมนต์แล้วก็รู้สึกดีใจเนาะเพราะว่าเหมือนเรามาเป็นกำลังใจให้หลายๆท่านรู้ว่าโอ้มีคนนั้นอยู่ที่นั่นสวดบ้างมีคนนี้อยู่ที่นี่สวดด้วยเหมือนกันอะไรเงี้ยเพราะว่าเห็นคอมเมนต์ก็มาอ่านกันก็เห็นอ่านแล้วก็เจอกันว่าคนนั้นอยู่ตรงนั้นอยู่ตรงนี้อยู่เบลเยียมอยู่อเมริกาอยู่ เยอรมันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ <laughs> เหมือนที่ฉันก็อยู่โรมาเนียอะไรเงี้ยค่ะไปอยู่ประเทศ มาอยู่ประเทศล้าหลังนิดนึงแต่ว่า นะคะโอเค ก็ดีใจนะคะดีใจ โอเคแล้วทีเนี้ยจะเล่าเรื่องย้อนกลับไปอาทิตย์ก่อนที่พูดถึงเรื่องการทำน้ำมนต์นะคะ มีป้าถามว่าคุณนาฏเนี่ยคุณนาฏอยู่คลิปไหนคะวิธีการทำน้ำมนต์ดิฉันไม่ได้ลงคลิปพูดถึงเรื่องนี้นะคะดิฉันแค่แนะนำ ใครที่เข้ามาถาม ว่าทำยังไงบางท่าน เหมือน มาถามเรื่องนี้น่าจะเป็นพี่คนที่เดินไม่ได้คนแรกที่มาถามเรื่องนี้ ดิฉันก็ได้ยินจากหลวงตาม้ามพูดมาแล้วล่ะค่ะแต่ดิฉันก็ คิดเอาว่าน่าจะประมาณทำแบบนี้แล้วก็ประมาณกี่รอบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยแนะนำไปหลายๆท่านก็เอาไปลองทำนะคะเพราะเห็นเขียน มาถามว่าทำยังไงคะบางท่านบอกว่า ไม่มีลูกแก้วเลยไม่มีพระเลยดิฉันก็เลยบอกว่า งั้นก็โหลดภาพปู่จาก Google มาตั้งหน้าโทรศัพท์แล้วก็ทีเนี้ย เราก็เตรียมอุปกรณ์ที่เราจะทำมาค่ะมาแล้วก็เราก็น้อมบารมีท่านมาแล้วก็สวด ดิฉัน ดิฉันแนะนำไป9จบนะคะดิฉันไม่รู้ว่าท่านอื่นๆทำแบบไหนนะแต่ดิฉันแนะนำ หลายๆท่านที่เข้ามาถามนะว่าให้สวด9จบแล้วก็ อธิษฐานว่าให้น้ำมนต์ของปู่น้ำมนต์ศักดิ์สิทธิ์ของปู่นี้ช่วยชะล้างสิ่งไม่ดีออกจากร่างกายของเราเนาะ ถ้าจะพูดในเชิงวิทยาศาสตร์เขาคงบอกว่า มันเป็นการสะกดจิตของตัวเองว่าสิ่งที่เราดื่มเข้าไปสิ่งที่เรากินเข้าไปเนี่ยเป็นสิ่งที่ดีขับไล่สิ่งไม่ดีออกมา อันนั้นทางวิทยาศาสตร์เนาะเป็นการสะกดจิตตัวเองแล้วเหมือนหมอบางท่านที่มารักษาคนไข้แล้วโรคนั้นไม่สามารถมียารักษาได้แล้วบอกว่าเนี่ยเป็นยาที่รักษาโรคนี้โดยตรงคุณกินเข้าไปแล้วจะมีร่างกายคุณจะดีขึ้นคุณจะหายจากโรคนั้นอะไรอย่างเงี้ยเขาบอกว่าเป็นจิตวิทยาชนิดหนึ่งฉะนั้น ถ้าบางท่านคิดแบบนั้นนะคะแบบ คิด ถ้าบางท่านคิดบอกว่า เหมือน เขาเรียกอะไรเนี่ยดิฉันลืมคำพูดเลย เหมือนประมาณว่า เป็นการหลอกตัวเองแต่จริงๆแล้วเราทำถ้าเราทำแล้วเรารู้สึกดีก็ทำไปเถอะค่ะไม่เดือดร้อนคนอื่นเนาะแล้วดิฉันเชื่ออยู่แล้วละถ้าตัวดิฉันเชื่ออยู่แล้วแล้วพลังงานน่ะในพระคาถาท่านน่ะมีอยู่แล้วฉะนั้นเวลาเรามาทำน้ำมนต์เราก็สวดไปสวดไปก็จบเหมือนที่ดิฉันบอกเนี่ยดิฉันเชื่ออยู่แล้วว่ายังไงมันก็ดีกับร่างกายเรา <laughs> เอาอย่างนี้นะคะเพราะว่าพลังงานในพระคาถาน่ะ ถ้าพูดตามภาษาวัยรุ่นจะบอกว่าเจ๋งอยู่แล้วนะเจ๋งอยู่แล้วแบบเลิศอยู่แล้วอะไรประมาณนี้ค่ะ ก็ แสดงก็ดีใจกับทุกคนนะคะที่เอาไปลองทำดูแล้วแต่ว่ามีคนบอกนะคะมีคนเอาไปทำแล้วบอกว่าเนี่ยหน้าพี่เอาไปกินแล้วจากพี่ที่แบบคือพี่เขารู้สึกไม่สบายตัวพี่เขาบอกว่าจากพี่รู้สึกหนักๆแบบหนักๆหัวหนักๆตัวเนี่ยกินไปแล้วก็รู้สึกโล่งนะแกบอกว่าก็เลยบอกว่าอ๋อเป็นอย่างนี้นี่เองเพราะว่าดิฉันเคยทำอยู่ครั้งหนึ่งตอนที่รถชนที่ดิฉันเล่าให้ฟังนะที่แบบว่าชนเข้ามาปึ้งแล้วทีเนี้ย ด้วยความที่มันชนแรงอ่ะเหมือนหลังเราอ่ะไปแบบ กับ เข็มขัดนิรภัยใช่ไหมคะเข็ม safety belt อะค่ะเหมือนแบบมันดึงตัวเรามันผลักออกไปข้างหน้าแล้วทีเนี้ยเหมือนมันเดินมันดึงกลับมาอย่างเงี้ยมันทำให้เราเจ็บหลังดิฉันทำอยู่ครั้งหนึ่งตอนนั้นแหละหลังจากกินไปแล้วคืนนั้นหายเลยตอนเช้ามามันจะรู้สึกไม่เคล็ดขัดยอกอะค่ะมันจะไม่เหมือนไม่โดนกระแทกแรงๆอะความรู้สึกที่มันโดนแบบเจ็บๆน่ะเจ็บๆหลังอะมันหายไปเลย ก็เลยนี่แหละค่ะ ก็ถ้าใครอยากลองก็เอาไปทำดูนะคะ กินแล้วรู้สึกดีก็โอเคแล้ว <laughs> ไม่รู้สึกแบบ เป็นไม่รู้สึกอะไรเนี่ยต้องบอกว่าไม่รู้สึกแย่อะไรกินแล้วรู้สึกดีมีความสุขก็ทำไปเลยค่ะไม่เดือดร้อนตัวเองไม่เดือดร้อนคนอื่นด้วย โอเค ก็เดี๋ยวจะมาเล่าเรื่องนี้ให้ฟังนะอุ้ยหน้าดิฉันร้อนเผาๆเลย จะมาเล่าเรื่องนี้ให้ฟังค่ะเรื่องนี้เป็นเรื่องของน้องสาวแม่ เป็นการจำชาติเกิดของตัวเองได้ ดิฉันไม่รู้ว่าในกรณีของน้า เนี่ยดิฉันคิดว่าน่าจะเป็นวิญญาณน่าจะเป็นตายก่อนอายุไข เพราะว่าไม่มีใครมาเอาแกแกตายแล้วแกก็ไม่มีใครมาเอาและทีเนี้ยจะเล่าให้ฟังน้าบอกว่า ตอนนั้น น้าเนี่ย มีบ้านแกอยู่แถวเนี้ยค่ะชาติก่อนบ้านแกอยู่ เขาใหญ่หรือเปล่าคะที่ทางจะลงไปกรุงเทพนะคะ แกบอกว่า แกเนี่ย พ่อแกเนี่ยบ้านแกมีอาชีพขายขนมนะคะ พ่อแกเนี่ยมาในวันนั้นวันที่เกิดเหตุเนี่ยพ่อแกเนี่ยเลี้ยงม้าอยู่อีกฝั่งหนึ่ง แล้วบ้านแกเหมือนประมาณฝั่งขวากับฝั่งซ้ายอะไรเงี้ยบ้านสมมติว่าบ้านแกอยู่ ซ้ายและทีเนี้ย ถนนคิดถึงสมัยก่อนนะคะสมัยก่อนนู้น 40-50 ปีที่ผ่านมา เพราะว่าตอนนี้นะอายุมันต้องมากกว่า50สิเนาะ ตอนนี้นะอายุเกือบจะ60แล้วค่ะนะเกือบจะ60แล้ว และทีเนี้ยแกบอกว่า บ้านแกอยู่อีกฝั่งหนึ่งพ่อเลี้ยงมาอยู่อีกฝั่งหนึ่งและทีเนี้ยแกอายุตอนนั้นน่าจะประมาณวัยรุ่นไม่เกิน18นะคะแกจำแบบได้ไม่ชัดเรื่องอายุนะน่าจะไม่เกิน18แล้วเนี่ยเป็นผู้หญิงนี่แหละเป็นสาวและเป็นสาว บ้านเราเรียกอะไรวัยรุ่นใช่ไหมคะวัยรุ่น สาวซ้ำน้อยนะคะสาวซ้ำน้อย และทีเนี้ย แกเนี่ยอยากข้ามถนนนะมาหาพ่อในพ่อเลี้ยงมาอยู่เนี่ยอยากข้ามถนนมาแล้วทีเนี้ยแกบอกว่าแกก็เลยวิ่งข้ามถนนในช่วงที่แกวิ่งข้ามถนนเนี่ยแกบอกว่าแกมองถนนแล้วนะมันไม่มีรถไม่มีอะไรเลยแล้วทีเนี้ยวิ่งมาตรงกลางพอดีแล้วรถ10 ล้อค่ะ วิ่งมาชนแกแบบเหยียบแกแบบเหยียบร่างของผู้หญิงอะค่ะเหยียบร่างของแกไป แกบอกว่าช่วงที่เหยียบไปเนี่ย คือวิญญาณยังไม่ออกจากร่างแกบอกว่า มันเจ็บปวดแบบหาคำบรรยายไม่ได้คือมันเจ็บมากคือ ถ้าใครเคยฟังพระอาจารย์ท่านเล่าบอกว่าตอนที่เราเกิดอุบัติเหตุหรืออะไรก็ตามแล้ววิญญาณเราอ่ะมันจะหลุดออกจากร่างแต่มันหลุดออกมาไม่ได้ค่ะมันจะรับรู้ความรู้สึกเจ็บความรู้สึกปวดนั้นความรู้สึกทรมานนะคะเพราะว่าก่อนที่วิญญาณจะออกจากร่างนะคะถ้าสมมติว่าใครที่เกิดอุบัติเหตุนะคะเป็นกรณีเกิดอุบัติเหตุอะไรเงี้ย แกบอกว่ารู้สึกแบบมันเจ็บมันปวดมันอธิบายไม่ได้มันรู้สึกมันทรมานมากก่อนที่วิญญาณจะดีดออกมาจากร่างได้เนี่ย และทีเนี้ยตอนที่ดีดออกมาได้ปุ๊บแกก็มายืน ช่วงนั้นอะคนเห็นและคนก็วิ่งแบบมาดูเต็มเลยแกบอกว่าแกก็มายืนดูกับกลุ่มคนนั่นแหละยืนดูร่างตัวเองแบบ คือแบบแกบอกว่ามันแบบสภาพมันดูไม่ได้เลย และทีเนี้ย แกก็มายืนร้องไห้ดูร่างตัวเองอยู่ยืนร้องไห้ทีเนี้ยไปไหนไม่ได้ทำไงล่ะกลับมาอยู่บ้านกับแม่เพราะว่าแม่มีอาชีพขายขนมและที่อยู่ที่บ้านเนี่ยเขาก็ทำขนมเขาขายอะไรด้วยอย่างเงี้ยค่ะ น่าจะประมาณเหมือนร้านเล็กๆอะไรอย่างเงี้ย แล้วทีเนี้ยแม่แกก็ทำขนมแกก็ช่วยแม่แกทำขนมทุกวันทุกวันก็ใช้ชีวิตโดยปกตินะคะ เนี่ยค่ะเป็นวิญญาณ ที่ตกภพภูมิ จะไม่มีวิญญาณพวกนี้จะไม่มีใครมาเอาเขาใช่ไหมคะเขาตายก่อนอายุฉะนั้น เขาจะกลับมาบ้านเขาเขาจะมาอยู่มาใช้ชีวิตโดยปกติ โดยที่ เวลาใครมาซื้อขนมมาอะไรเงี้ยแกก็จะวิ่งมาขายของมาช่วยแม่แต่แกบอกว่าแกก็จับไม่ได้หรอกค่ะแต่เหมือนแกแบบพยายามจะใช้ชีวิตให้โดยปกติรู้นะรู้ว่าตัวเองตายแล้วรู้ว่าตัวเองไม่ใช่คนละแต่ว่าจะพูดจะคุยอะไรกับแม่เงี้ยก็ เขาก็ไม่ได้ยินนะ และทีเนี้ยแกก็ใช้ชีวิตแบบเนี้ยมาสักระยะหนึ่ง แล้วมันมีอยู่ วันหนึ่ง ตายายดิฉันเนี่ย เขา นั่งรถเขาจะไปหาลูกเขาที่บวชเป็นพระลูกของยายอะค่ะที่อยู่อยุธยาสมัยก่อนนะมันจะ มีรถไฟนะรถไฟ และทีเนี้ย แกก็มาและทีเนี้ยไม่ดิฉันไม่รู้ว่าแกมาลงตรงไหนยังไงนะเพราะว่าน้าบอกว่า เหมือนช็อตเนี้ยนะเหมือนมันเป็นความฝันหรืออะไรก็ไม่รู้ของน้าแต่แกสิ่งที่ตากับยายมาอยุธยานะมาจริงแต่ว่ามาเจอแม่ของน้าเนี่ย มาเจอแม่ของน้าตอนที่ชาติก่อนที่ขายขนมเนี่ยไม่รู้มาเจอในช็อตไหนและทีนี้แกบอกว่า ตายายนี่มาคุยกับแม่ของแกก็เหมือนประมาณคนบ้านนอกอะค่ะก็อัธยาศัยดีนะทำอะไรขายอะไรอยู่มีลูกมีเต้าไหมอะไรอย่างเงี้ยนะแกเล่าให้ฟังในช็อตนี้นะคะแกบอกว่าและทีเนี้ยแกรู้สึกชอบ ยายแกรู้สึกชอบยายแกก็เลยเกาะรถไฟ ไปกับยายที่อยุธยา แล้วทีเนี้ยยายไปหาลูกชายนะตากับยายไปหาลูกชายที่บวชเป็นพระอยู่อยุธยาท่านเป็นท่านเจ้าคุณหรืออะไรนี่แหละค่ะ และ ไปถึงบริเวณวัดเข้าไม่ได้นั่งอยู่หน้าวัด นั่งอยู่หน้าวัดเพราะว่า เข้าในวัด คือเข้าวัดไม่ได้เอาง่ายๆคือสถานที่ศักดิ์สิทธิ์วิญญาณเข้าไม่ได้อะไรเงี้ย แกบอกว่าแกนั่งอยู่หน้าวัดแล้วก็นั่งรอตากับยายออกมา แกบอกว่าหิวมากเลยหิวมากแล้วทีเนี้ย เหมือนแถวนั้นมันมี มันดิฉันไม่รู้ว่ามันมีร้านอะไรหรือเปล่านะแกบอกว่าแกหิวมากเลยแก ไม่มี เขาเรียกว่าอะไรเนี่ยแกก็เลยแบบไปเห็นแบบอาหารที่เขากินแล้วที่มันอยู่ตามมันอยู่ใบเศษใบตองเนี่ยแกก็บอกว่าแกก็ไปเลียตามเศษใบตองพวกนั้น ด้วยความหิวไม่มีอะไรจะกิน และทีเนี้ยเมื่อตายายออกมาแกก็แบบกระโดดเกาะยายเลยแกบอกกระโดดแบบขึ้นหลังยายเลยท่าเนี้ย แล้วก็กลับมาก็ทีเนี้ยก็นั่งรถไฟกลับ มาหนองคายนะกลับมาบ้านยายนี่แหละ ตากับยาย หลังจากที่ตากับยายกลับมาแล้ว แกบอกว่าตากับยายเนี่ยนิมนต์พระ มาที่บ้านอันนี้เป็นเหตุการณ์จริงนะคะไอ้ช่วงนิมนต์พระเนี่ยกับเหตุการณ์ที่ตากับยายไปเข้าวัดนะเกิดเป็นเรื่องจริงตากับยายเนี่ยนิมนต์พระมาที่บ้านก็คือมาสวดมนต์ เหมือนน่าจะเป็นจัดพิธีเหมือนขึ้นบ้านใหม่หรืออะไรสักอย่างเนี่ยเป็นการทำบุญบ้านนะคะเอาง่ายๆและทีเนี้ยแกบอกว่าแกน่ะหิวก็หิวเหนื่อยก็เหนื่อยวิญญาณมีความรู้สึก <laughs> วิญญาณมีความรู้สึกด้วยที่ตัวเองไม่เคย อันดับแรกตายก่อนอายุไขอันดับที่สองอาจจะไม่เคยทำอะไรมาเลยก็เลยรู้สึกหิวหิวเหนื่อยแบบวิญญาณแบบ จะบอกว่าไงดีดิฉันไม่ค่อยเข้าใจในกรณีของวิญญาณพวกนี้เท่าไหร่ แกบอกว่าพระนะสวดนานมากเลยพระก็แบบสวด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  แกเลยรู้สึกว่าแกโกรธพระแกก็เลยกระโดดข้ามหัวพระท่านที่ท่านกำลังสวดอยู่นะแกบอกว่าแกกระโดดข้ามหัวพระแล้วทีเนี้ยพระก็เลยดีดแกนะคะดีดแกดีดวิญญาณนะคะแบบให้ไปแล้วทีเนี้ยร่างแกน่ะ ปลิวแบบปลิวเหมือนปุยนุ่นเลยแกบอกว่าปลิวแล้วไปชนต้นมะพร้าวไอ้ต้นมะพร้าวนี่ก็มีอยู่จริงตอนที่ดิฉันเป็นเด็กดิฉันก็เห็นต้นมะพร้าวที่อยู่หน้าบ้านเลย และพระก็เดินดีดแกให้ไปชนแบบร่างแกไปชนกับต้นมะพร้าวแกก็ตกปุ๊กลงทีเนี้ย หลังจากนั้นความรู้สึกมันก็หายไปเลย มาโผล่อีกทีนึงคือมาเกิดเป็นคนละทีเนี้ยเริ่มพูดได้แล้ว เริ่มพูดได้ตอนที่เริ่มพูดได้แล้วเนี่ยแกก็เลยเล่าให้ยายฟังว่าบ้านหนูอยู่ตรงนี้หนูเป็นคนอย่างนี้หนูมาอยู่กับแม่อย่างนี้อย่างนี้เล่าให้ฟังเรื่องราวที่ดิฉันเล่าไปแล้วล่ะค่ะ และทีเนี้ย แกก็เล่าให้ทุกคนฟังในครอบครัวนะคะเพราะว่าเมื่อแกเริ่มหัดพูดได้ทุกคนก็จะรับรู้ในเรื่องที่แกจำชาติเกิดได้ แต่ว่าถามว่ายายเคยพาตากับยายเคยพาแกไปหาแม่จริงๆแกไหมไม่เคยเพราะว่าการเดินทางในสมัยก่อนมันยากมากจากหนองคาย มาโค มันไม่ใช่โคราช